พุทธธรรมแห่งการตรัสรู้ ในเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ลูก จะขอเฝ้า ถวายงานที่ได้เดินทาง จาริกเพื่อที่จะทำ พุทธพิธีหมุนพระธรรมจักร แด่พระพุทธองค์ และขอถึงพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตาเป็นที่พึ่ง อธิบายถึงสภาวธรรม ในพุทธพิธีที่ลูก ได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆและได้ทำมาจนถึงที่แห่งนี้ ให้ลูกได้ฟังในข้อธรรมบทที่ เจ็ดสิบสาม นี้ด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ก็ดีแล้วล่ะลูก ถ้าอย่างนั้นก็จงทำจิตของตนให้สงบก่อนนะ เมื่อจิตสงบตั้งมั่นดีแล้ว จึงค่อยๆพิจารณา ธรรมที่ได้ยินได้ฟังดังต่อไปนี้ ดีแล้วล่ะลูกเอ๋ย ที่ลูกนั้นก็ได้ทำกิจ ทำหน้าที่ของตน ตามรหัสงานทั้งโลกทิพย์ ตามรหัสงานทั้งกายหยาบ ลูกก็ได้ขับเคลื่อน เดินทางและหมุนธรรมจักร จนมาถึง สถานที่แห่งนี้ เพื่อสรุปถวายงานที่ทำมา พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย แล้วลูกนั้นมีคำถามใดเล่า ที่ปรารถนาจะเฝ้าทูลถามในวันนี้
กราบนอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความ เมตตาของพระพุทธองค์ ลูกจึง ได้เดินทางทำพุทธกิจ ในครั้งนี้เพื่อการหมุนพระธรรมจักร เพื่อจุดช่วยดวงจิตทั้งหลาย ลูกก็พอจะเข้าใจอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ลูก ก็มีความตั้งใจว่า จะขอถึงพระพุทธองค์โปรดจงเมตตา อธิบายถึงสภาวธรรม เหตุและผลในสิ่งที่ลูกทำอย่างละเอียด ให้ลูกได้พิจารณา ทำความเข้าใจ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้น้อมธรรมนี้ ไปแสดงให้กับ ทุกคนได้ฟังด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ จะได้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว ตอนที่น้อมไปแสดงบอกต่อแก่ผู้อื่น ก็จะได้บอกได้ถูกต้อง พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ก็ในเมื่อลูกนั้น ได้ทำกิจต่างๆดำเนินมาจนถึง วันที่ลูกนั้น ได้น้อมพลังพระธรรมจักร ที่ใหญ่ที่สุดในโลก พระธรรมจักร ที่เป็นจักรขององค์พระพุทธเจ้า พระธรรมจักร ที่จะหมุน ในกึ่งพุทธกาลนี้ ได้น้อมเอาจักร แห่งจักรพรรดิแห่งธรรมนี้ลงสู่โลกแล้ว ลูกนั้น ได้ทำพุทธพิธีวางศิลาฤกษ์ จนสำเร็จดีแล้ว แสดงว่าพลังแห่งธรรมจักรนั้น ลงสู่พื้นดิน ก่อเกิดขึ้น ในสถานที่แห่งนี้ ด้วยพลังแห่ง พุทธบารมี ธรรมบารมีสังฆบารมี พระรัตนตรัย ที่ จะหมุนจากนี้ในกึ่งพุทธกาลในแดนธรรมแห่งนี้ ได้ก่อเกิดขึ้นสมบูรณ์ดีแล้ว ลูกได้ทำ กิจสำคัญ นี้จนก่อเกิดขึ้น เมื่อวัน ที่ลูกนั้นได้พากัน วางศิลาฤกษ์ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย พลังอานิสงส์บุญที่ยิ่งใหญ่ จึงได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว เมื่อพลังอานิสงส์ อันยิ่งใหญ่ได้ก่อเกิดขึ้นแล้วนั้น จึงได้รอบได้เวลา ที่ลูกนั้นจะต้องเดินทาง จาริกไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อประกอบกิจทั้งห้าประการ ดังต่อไปนี้ ในประการที่หนึ่ง ลูกจะต้องจาริก หมุนธรรมจักรไปยังในสถานที่ต่างๆเพื่อแผ่พลังบุญพลังบารมีกุศลความดี อันยิ่งใหญ่ที่ได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว สู่ทุกภพภูมิทุกดวงจิตทุกที่ทุกแห่งหน หมุนรอบ ของการเดินทาง เพื่อแผ่พลังออกไปให้กว้างไกลที่สุด ให้ไปสู่ทิศเบื้องล่าง สู่ทิศเบื้องบน และสู่ทิศต่างๆให้ดวงจิตทั้งหลาย ต่างได้น้อมอนุโมทนาสาธุการ ในคุณงามความดีที่ได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว ในที่แห่งนี้ ลูกจึงไปเพื่อ แผ่บุญบารมี แผ่เมตตาจิต ส่งผลบุญนี้กระแสแห่งความสุขความยินดี ในความดีที่เกิดขึ้นแล้วนี้ แก่ทุกดวงจิตทุกภพภูมิ นี่ก็คือประการหนึ่ง ของการที่ลูกนั้น ได้เดินทางจาริกในคราวครั้งนี้ ต่อไปทำในประการที่สอง เมื่อลูกนั้น ได้อัญเชิญพระธรรมจักรลงสู่โลก ให้ก่อเกิดขึ้นแล้วในที่นี้ ด้วยการวางศิลาฤกษ์ที่สมบูรณ์ดีแล้ว ลูกนั้น จึงต้องเดินทางไป ยังสถานที่ต่างๆเพื่อที่จะ พาพลังแห่งพระธรรมจักรหมุนรอบ ตีอาณาจักรแห่งธรรม ไปยังทิศต่างๆยังสถานที่ต่างๆเพื่อที่ จะได้หมุนรอบจักรในกึ่งพุทธกาล ไปยังที่ต่างๆภพภูมิต่างๆเพื่อให้ ในดินแดนต่างๆเหล่านั้น ได้กลายเป็นดินแดนแห่งธรรม และต่อไปในอนาคต ก็จะเจริญรุ่งเรืองด้วยพระธรรมกึ่งพุทธกาล จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ลูกนั้นได้เดินทางไปยังทิศต่างๆสถานที่ต่างๆและทำพุทธพิธี ในการ โปรยข้าวสารทิพย์แทนดวงจิตของนักบุญทั้งหลาย ด้วยการทำพุทธพิธี หยาดน้ำทิพย์ลงสู่พื้นดินต่างๆเพื่อที่จะปรับ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกภพภูมิ ให้เข้าสู่ยุคแห่ง ธรรมในกึ่งพุทธกาล และเพื่อให้เป็นดินแดนเป็นอาณาจักรแห่งธรรม จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ลูกนั้น หมุนพระธรรมจักรไปยังสถานที่ต่างๆและการที่ลูกเดินทางไปในทิศต่างๆนั้น ก็คือการหมุนรอบจักร กึ่งพุทธกาลไปสู่อาณาจักรแห่งธรรมต่างๆเช่นนี้ล่ะลูก ลูกได้แผ่พลังพุทธบารมี ตีกลุ่มไปยังอาณาจักรต่างๆในสถานที่ต่างๆเพื่อกลุ่มไปด้วยพลังพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี ในกึ่งพุทธกาลนี้ ฉะนั้นต่อจากนี้ไป ธรรมกึ่งพุทธกาลก็จะได้มีที่ก่อเกิดกว้างขวางขึ้น จะได้มีความอุดมสมบูรณ์เจริญมากยิ่งยิ่งขึ้นไป เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย และเมื่อลูกนั้นได้ไปยังสถานที่ต่างๆภพภูมิเทวดา มนุษย์ทั้งหลายก็ได้รู้ข่าว รู้ในการมาของลูกแล้ว ทุกอย่างก็จะค่อยๆปรับไปต้อนรับ ธรรมกึ่งพุทธกาลต่อไป ธรรมในกึ่งพุทธกาลนี้ก็จะเป็นใหญ่ในที่ต่างๆเพื่อที่จะฆ่ากิเลส ดับกิเลสตัณหาในที่ต่างๆและจะได้มี ดวงจิตผู้เข้าถึงธรรมก่อเกิดขึ้นในดินแดนต่างๆมากมาย ชัยชนะแห่งความพ้นทุกข์นั้น จะได้ก่อเกิดขึ้นในทุกที่ทุกแห่งหน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ธรรมกึ่งพุทธกาลจึงจะเป็นใหญ่ในทุกที่ทุกแห่งหน ด้วยการวางรากฐาน ในวันนี้ในกิจต่างๆที่ลูกได้ทำลูก ต่อไปทำในประการที่สาม การที่ลูกได้จาริกไปนั้น ก็จะได้เป็นเหตุเป็นปัจจัย ในการที่จะได้ไปเปิดภพภูมิต่างๆบอกกล่าวกับดวงจิตทั้งหลาย ถึงเรื่องของการก่อเกิดขึ้นแล้ว ของพระธรรมจักรที่ใหญ่ที่สุดใน โลกในจักรวาลนี้ ถึงพระธรรมที่ก่อเกิดขึ้นแล้ว ในกึ่งพุทธกาลคือพระธรรมจักร แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงพระธรรมจักรที่จะหมุนรอบ เปิดประตูพระนิพพานอีกครั้งหนึ่งในกึ่งพุทธกาล เพื่อให้ดวงจิตทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทุกดวงจิต จะได้รู้ตื่นรู้ข่าวดีนี้ด้วยกัน จะได้พากันมาค้ำหนุน การสร้างพระธรรมจักรให้ก่อเกิดขึ้นและสด แล้วเสร็จสมบูรณ์ได้ในที่สุด จะได้มีผู้คนหลั่งไหลกันมาที่นี่ เพื่อมาร่วมบุญร่วมบารมีในการ ค้ำหนุนพระธรรมจักรให้ก่อเกิดขึ้น แล้วก็จะได้ เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พวกเขาทั้งหลายเหล่านั้นได้เข้าถึง การสร้างทานบารมี ในกึ่งพุทธกาล ซึ่งก็คือการปูรากฐานความดี เพื่อให้ตนได้เข้าถึงธรรมในกึ่งพุทธกาลนี้ จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ลูกนั้นไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อบอกกล่าวเปิดภพภูมิเปิดทิศทาง ให้ดวงจิตทั้งหลายได้หลั่งไหลกันเข้ามาในที่นี้ เพื่อช่วยกันค้ำหนุน และได้รอบในการสร้างความดีของดวงจิตแต่ละกลุ่มลูกเอ๋ย ต่อไปในประการที่สี่ การที่ลูกได้จาริกไปนั้น เมื่อลูกได้บอกกล่าวแก่ทุกภพภูมิทุกดวงจิตแล้ว เขาทั้งหลาย ก็จะได้เข้ามาถึง พระธรรมจักรกึ่งพุทธกาล เมื่อเข้าถึงธรรมจักรกึ่งพุทธกาลก็คือ เข้าถึงธรรมกึ่งพุทธกาลและจะได้เข้ามาสู่ หลักสูตรการประพฤติปฏิบัติ ในกึ่งพุทธกาลนี้ ดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะได้เข้าถึงความพ้นทุกข์กันลูก เมื่อมีเหตุเปิดทิศทาง มีเหตุได้รู้ข่าวการสร้างพระธรรมจักร แล้วก็จะได้มีเหตุในการร่วมสร้าง เมื่อมีเหตุในการร่วมสร้าง ก็เป็นเหตุให้เข้าถึง พระธรรมจักรกึ่งพุทธกาล ก็ทำให้เข้าถึงธรรมกึ่งพุทธกาล และทำให้ตนนั้น ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด จึงเป็นรอบเป็นเหตุเป็นปัจจัย แห่งการเปิดทิศทางในการจาริกเดินทางในคราวครั้งนี้ ต่อไปในประการที่ห้า การจาริกเดินทางในคราวครั้งนี้ ก็เพื่อการ ฉุดช่วยในวันข้างหน้าที่จะก่อเกิดขึ้น และเพื่อการฉุดช่วยดวงจิตต่างๆในภพภูมิต่างๆการไปโปรด และการปลดปล่อยดวงจิตทั้งหลาย ที่ติดอยู่ในภพภูมิต่างๆเพื่อที่จะฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น ก็ก่อเกิดขึ้น การเดินทางเพื่อที่จะแผ่พลังบารมี ให้กับดวงจิตทั้งหลายได้เข้าถึงกระแสแห่งธรรม ก็กำลังจะก่อเกิดขึ้น และต่อไปการฉุดช่วย ก็จะเจริญขึ้นการเผยแผ่พระธรรมกึ่งพุทธกาล ก็จะเจริญขึ้น และเจริญขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็เลยจะเข้าสู่ระบบ ของการฉุดช่วยทุกดวงจิตให้พ้นทุกข์ได้ในกึ่งพุทธกาล ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย การเดินทางในคราวครั้งนี้จึงเป็นการวางรากฐานแห่งการฉุดช่วย เป็นการวางรากฐาน แห่งการประกาศธรรมกึ่งพุทธกาล และผลของมันก็คือ การที่ดวงจิตทั้งหลายจะได้เข้าถึง ความพ้นทุกข์ นี่ละพระพุทธเจ้าน้อย คือสิ่งที่ลูก ต้องจาริกไปเพื่อทำพุทธพิธีต่างๆคือเหตุคือผลทั้งห้าประการที่ซ่อนอยู่ ในกิจที่ลูกได้ทำและลูกก็ได้ดำเนินงาน ทั้งภาคกายทิพย์ และภาคกายหยาบ หมุนรอบกลับมาแล้ว วันนี้จึงได้รอบได้เวลา ที่ลูกต้องทำพุทธพิธีในการกบหลุม วางศิลาฤกษ์เพื่อที่จะวางแผนการเริ่มก่อเริ่มสร้างรากฐาน ของพระธรรมจักรต่อไป ถือว่าพุทธกิจ ที่สำคัญของลูกได้สำเร็จแล้ว ถือว่าลูกนั้น ได้วางงานของการ สร้างพระธรรมจักรได้สมบูรณ์ดีแล้ว ต่อไปก็จะดำเนินสู่การก่อสร้างขึ้น เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อย ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้วหรืออย่างเรา จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิดลูกเอ๋ย
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้วว่า กิจที่ลูกได้ทำได้ดำเนินมาด้วยการจาริก ทั้งกายหยาบและกายทิพย์นั้น เพื่อสิ่งใดเพราะอะไรจึงต้องทำ ลูกก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเป็นการไปเพื่อที่จะแผ่พลังบารมี จากกุศลความดีจากบุญใหญ่ที่ก่อเกิดขึ้นแล้วในการวางศิลาฤกษ์สร้างองค์พระธรรมจักรและการทอดถวายกฐิน รวมถึงพลังบารมีในการจำพรรษาในที่แห่งนี้ ความดีทั้งหลายเหล่านั้นจะได้แผ่ออกไปด้วยพลังของการแผ่เมตตาจิตจากลูกและทุกๆคน ลูกก็พอจะเข้าใจแล้วว่าการที่เดินทางไปนั้นก็เพื่อที่จะหมุนรอบพระธรรมจักรให้ตีอาณาจักรแห่งธรรมเอาไว้ เพื่อคลุมไปด้วยพลังพุทธบารมี เพื่อรองรับการเผยแผ่พระธรรมและฉุดช่วยดวงจิตทั้งหลายเหล่านั้น เพื่อให้ลูกนั้นได้เปิดทิศทางและบอกกล่าวภพภูมิต่างๆ ให้เข้ามาร่วมบุญบารมีครั้งยิ่งใหญ่ในคราวครั้งนี้ คือการสร้างพระธรรมจักร และด้วยการเข้าถึงการร่วมกันสร้างองค์พระธรรมจักร ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เข้าถึงธรรมในกึ่งพุทธกาล และเพื่อการวางแบบวางแผน ปูรากฐานการเผยแผ่พระธรรม เพื่อผลของมันได้มาด้วยความพ้นทุกข์ของดวงจิตทั้งหลาย ลูกพอจะเข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ พระพุทธองค์ที่ทรงเมตตาลูกนะเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อน เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ